สวัสดีครับ เรามาพูดถึงทฤษฎีหนึ่งที่ ใช้บ่อยนะครับในการเทรดก็คือทฤษฎีของเลโอนาร์โด Fibonacci นะครับ นี่ผมก็ก๊อปจากภาพจาก Google หมดแหละครับ ไม่ต้องห่วงครับ ติดลิขสิทธิ์ <laughs> ก็ก๊อปมาเพื่อการศึกษาครับ ก็คืออ่ะ คุณก็เอาชื่อเขาเนี่ยไปก๊อปใน Google นะครับ ก็คือทฤษฎีเนี่ยมันใช้นะครับในการวัดองศาทุกอย่างก็ประมาณนี้แหละครับ ยันกระทั่งบ้าน เราใช้ในการเทรดยังไงนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ 2 ตัวนะครับ วิธีการวัดก็คือ วัดยังไง เราวัด จาก เขาเรียก เราวัดจาก ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับ พูดง่ายว่าเราจะวัดขาเนี่ยว่ามันลง แล้วก็ ขึ้นไปอีกหรือเปล่านะครับ พูดง่ายว่าเราวัดเนี่ยตรงเนี้ยแหละนะครับ ก็เราก็จะใช้ Fibo retracement นะครับ Fibonacci retracement นะครับ ในนี้เขาชื่อการปรับฐาน Fibonacci นะครับ ก็จะเอาศูนย์ไว้ตรง mark ไว้แบบนี้ เข้าใจไหม แล้วมันจะเด้งที่ 0.5 0.68 เราก็ไม่รู้หรอก แต่ผมก็เป๊ะมากแหละ ใช้ทุกวัน นะครับ อาจจะเป็น 0.618 ก็ได้ นะครับ แล้วมันเด้งเนี่ย เราจะอนุมานได้ว่าอันนี้จะเป็นขาอะไรครับ 0 1 2 3 4 5 โดยสังเขป นะครับ เราก็จะตีประมาณว่า อ๋อ ถ้ามันอยู่ในกรอบเนี้ย มันอาจจะเป็นรูปภาพอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันเด้งขึ้นไปอย่างเงี้ย ก็ได้ นะครับ สะสมกำลังตรงนี้ในกรอบนี้แล้วก็เด้งนะครับ แล้วก็จบ ในเรื่องของ Fibonacci ไปแล้วนะครับ ก็คือเอา 100 ไว้ข้างล่าง นะครับ ก็คือ 100 เดี๋ยวผมปรับ คุณอาจจะไม่เข้าใจ ปรับ ตั้งค่า นะครับ เป็นมูลค่าก็ได้ ก็จะเป็น 0.618 กับ 0.5 แต่ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% อะไรแบบนี้นะครับ เข้าใจยัง จบแล้วนะ วิธีการวัด ต่อไป เราจะวัด โดยใช้ Fibonacci extension นะครับ เมื่อกี้เราใช้ retracement ไปแล้ว extension มันก็จะเป็นแบบนี้ เราต้องการวัด อันเนี้ยว่าไปถึงเท่าไหร่ อยากรู้นะครับ ว่าไอ้เนี่ยมันจะไปราคาที่เท่าไหร่นะครับ วิธีวัด เราก็จะวัด 2 จุดนะครับ จุดแรกจุดนี้ ทั้งหมด 3 จุด 3 จุดนะครับ โดย วัดอย่างนี้ วัด คุณจะสังเกตได้ว่า คนใน TikTok เนี่ยก็สอนคุณแบบเนี้ยราคาที่แพงมากแต่ผมเอามาสอนคุณในราคาที่ฟรีเพราะผมมองว่าเฮ้ย มันเป็นแค่ basic นะจริงๆเวลาการเทรดมันยากมากกว่านั้นเยอะนะครับการเทรดมันมีอะไรที่ยากกับ แล้วก็ง่ายผสมกันมันขึ้นอยู่กับอย่างเดียวเลยครับจิตใจของเราเนี่ยนะครับในการเทรดนะครับแล้วก็องค์ความรู้ที่เราเอามาใช้บางครั้งเนี่ยไอทฤษฎี basic พวกเนี้ย มันควรที่จะต้องรู้ก่อนผมก็เลย หยิบมาสอนเพื่อแบบให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ ผมต้องการคนที่ มีความจำดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาอยู่ร่วมกลุ่มด้วยกันก็เลยเอามาสอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ วัดจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับก็วัด เราก็จะเอาแค่ 0.618 อ้าว เราก็จะเอาแค่ 0.618 นะครับ กับ 0.155 แต่ ถ้ามันเลย 0.618 ไปแล้วเนี่ยนะครับในของ extension เนี่ยแสดงว่าอะไร แสดงว่าอะไร ถ้ามันเลยไปแล้วมันอาจจะเป็น ระหว่างถ้าเป็น Fibo R เขาเรียกอะไร Fibo RX ที่เขาพูดกัน Fibo อะไรนะ อะไรสักอย่าง Fibo DX อะไร RX อะไรเนี่ย เขาก็จะเอาแค่ 1.6 1.618 นะครับ หรือระหว่าง 2 แต่จริงๆ ถ้าเกิดเรานับเฉพาะเอาตัวเลขคือ 6.18 ไปถึง 2.618 ถ้ามันเลย เขาเรียกว่าถ้ามันเลย เลย 0.618 เนี่ย เปอร์เซ็นต์ของมันก็คือจะเป็นที่อะไรนะครับ 1.618 ไปแล้ว ตั้งค่าเดี๋ยวให้มันใหญ่นะ ตัวอักษรนะครับ 24 ไปเลย อ่ะ มันก็จะเป็น ถ้ามันเลย 0.618 มาแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นไปจะไกลมากเป็น 618 2618 นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ โอเค ยัน 3.618 นะครับ 4.618 เงี้ย ได้หมด เราจะเรียกคลื่นนั้นว่าอะไร ก็ อาจจะเป็น A B แล้วก็ C เดี๋ยว อันนี้ A อันนี้ B นะครับ จำไว้ถ้าเกิดขา B เนี่ย มันไปที่236 ถึง 0618 เนี่ย เราก็จะมั่นใจได้เลยว่า236นะครับ618เนี่ยถ้าเรามั่นใจว่ามันอยู่ในกรอบเนี้ย มันอยู่ในกรอบนี้ครับประมาณเนี้ย ขา B เนี่ยขา C จะเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นซิกแซก มันจะเป็น 0.618 168 มันจะไปไกลมากอ่ะก็คือถ้าเราได้ไม้สักไม้นะโหก็เท่ากับเวฟ5เลยนะขา C ก็จบประมาณแค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นคลื่น มันจะประมาณอย่างเงี้ยบอกยังไงดีคลื่นซิกแซกอ่ะเนี่ยมันจะต้องทิ้งดิ่งมาเงี้ยก็จะเป็น A เดี๋ยว A B C เนี่ยประมาณเนี้ย อันนี้มันก็จะเป็น1 1 2 3 4 5เนี่ยมันต้องเป็นเว็บ5แหละเอาเป็นว่าผม งงอะต่อการวัดลงอะแต่มันคือเว็บ5ของ C อะถ้ามันเป็นคลื่นซิกแซกอะนะ มันก็จะกินได้เยอะเนี่ยที่เขาเล่นกันใน TikTok เนี่ยเราก็เอามาเฉลยละ ก็จบละ ต่อการเล่น Fibonacci ก็มีประมาณเนี้ย คลื่นซิกแซกอยู่ใน รูปแบบของ ที่เขาเรียกกันก็คือ เขาเรียกว่า Dow Theory ฉบับ Advanced นะก็คือในเรื่องของ Elliott Wave นะครับ นี่เราก็เรียน Dow Theory แล้วก็การวัด Fibo มาแล้ว นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เราจะดูของจริงไหม ดูของจริง ของจริงก็ นี่มันกี่นาทีแล้วโห8 นาทีแล้วเอาฉบับแบบไวเลยแล้วกัน ผมเอาไว้เพื่อนๆดูเลยนะเนี่ย ไวแล้วก็ประมาณเนี้ยA B และ C เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ย วัดจากนี้ เป๊ะไหม 2.618 ระหว่าง 2 เพราะมันเกยเลย 0.618 ไปแล้วใครไม่เห็น อย่างเช่นตรงเนี้ยทองคำล่าสุด ไปทางซ้ายหน่อย ยืดไปทางขวาประมาณนี้ นะครับ ซ้ายหรือขวาขวาก็ได้เห็นไหม นี่ของทองคำนะเนี่ย ที่มันเพิ่งเกิดล่าสุดเนี่ยเป็นไงตรงไหม 2.618 A B C เนี่ยเห็นป่ะขา C อันนี้ก็เป็น ชุด เวฟ5ขึ้นมานะครับเนี่ย1 2 3 4 5ขึ้นมาทำซิกแซก ทำชุด W X Y แล้วก็ทำขึ้นมาเป็นอะไรเนี่ย อีกชุดหนึ่งแล้วก็ทำเป็น A B C ซิกแซก ก็ลงมาในขา B ขา B ก็วัดดู ได้ 0.18 พอดี ใช่ไหม เป๊ะ ก็ร่วงครับ เป็นขา 5 ก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับ Fibonacci